มื้อนั้นผลไม้ก็สิหลายแล้ว มื้อบวงสรวงอะ เพราะว่าเบิกทรัพย์เพิ่นอยู่ในตลาดเมืองทองเนาะ เพิ่นก็สิได้ขนผลไม้มาไหว้ พี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้ๆ บ้านใกล้เรือนเคียง อยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เด้อ
เราอยู่ไสเบิกทรัพย์
ว่า อุ้ย อุดรพุ้นแหล้ว หม่องลูกอยู่พุ้นแหล้ว
โอ้ย 5-6 โล โมงพุ้นแหล้ว ขี่รถ
ลองเบิ่งซั่นตั๋ว
5-6 ชั่วโมงพุ้นแหล้ว
บ่ได้
โอ้ สิมาฮอดที่
มาง่ายๆ เด้
บ้านพ่อน้องหอม เฮานั่งรถมันเป็นเมื่อยพุ้นแหล้ว
เขาไปไกลสิก็บ่ได้คิดว่านั่นอันนี้
แม่น เขาจะก็ไปเบิดนี่ล่ะ
มันก็ไปนี่ล่ะ เรามีหมู่ไป
มันเป็นว่าเขาก็หาหมอกน้ำมันกัน
ตะกี้
เขา
ตะกี้ก็ไป บ่เบิกทรัพย์เขาไป เขาได้บัก มาเอาบักอือนำ
เขาก็มีแนวอื่น ของไปของหาของมาค้าขายนำตั๋ว
ป๊าด
ตลาดตะลีแม่ค้า
อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เลข 39 บ่เหรอ 539 บ่ เลขห้าดิโตนั่น โตหนึ่ง โตทั้งเทิงนั่น เจ๊ตู่เห็น
เพิ่นเฮียเพิ่นมันก็ให้หาอยู่เนาะ
สองโตไปหาสองเนี่ย
ถ้าเบิ่งเด้อว่า 539 หรือ 538
055
อันนี้เจ๊ตู่ขอ
ตามหลัก
กับย่าโซ่
ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะ เฮาว่าเฮาบ่ฝันเลย แค่ไป
อู้ แปดอีหลี 538 เนาะ
อันนั้นงวดที่แล้วเราก็เลยบ่ได้ซื้อ ฝันเหมือนกัน ต้องหามันฝัน 23 อยู่ ซื้อคือเดือนใช่ไหม ก็ถืออยู่ล่ะ มื้อนี้บ่ฝันจักอย่างเลย มา 25 ได้ก็ซื้อ
เข้าเลขมักคักกะดอกกะเดี้ยแท้
บ้านออกแล้วเนาะ
538 หรือว่า 835 แท้ๆ เออ แปดอีหลีพี่น้องเอ้ย แปดใจฮีด <coughs> แปดอีหลีอีหลอ
ถ่ายวิดีโอไปเลย ต้นยูคาคันมันใหญ่นี่ โอ้ แต่สิ แต่มันก็บ่ฮู้ว่ามันมันสำปะหลัง สูงอยู่
เดี๋ยวสิมา ว่าสิจ้างเขาเจ้ามาทำความสะอาด เขาเจ้าก็บ่ออกมาเนาะย่า เดี๋ยวมาเฮ็ดเองก็ได้ เดี๋ยวรอสักก่อนหั่น
เฮ็ดเองมันไม่ได้โชค เฮ็ดให้เพิ่นตั้งใจเฮ็ด เพิ่น
เอาสิมามื้อใดล่ะฮึ เขาสิมาเฮ็ดมื้อใด เขาต้องเตรียมสัมภาระมานำ มาทำความสะอาดออก ขอโชค โอ้ย แปดอีหลี 538 ใจฮีดนี่เนาะ พี่น้องคะ 538 835
เขาเจ้าก็ถ่ายขึ้นไป เขาก็กวาดออกที่ก็ได้ดอก
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
กวาดมานำ
สมางามคักแท้เลขธูปก็ได้
กวาดเดิน
มันสิมางวดนี้บ่ หือ 3883 นี่เจ๊ตู่ตามมาได้สองงวดสามงวดแล้วเด้ งวดนี้น่ะมาแท้ๆ
แต่ว่า 8 ปี
538นั่นที่ปล่อยอยู่
คลิปเล่า
ปล่อยอยู่ต้นพุ่นเด้ แม่ตะเคียนต้นนั้นไหม538ไหม เห็นแต่งวดก่อนนี่ งวดนี้มานี่เห็น538อีก บ่แม่นสิออกตัวนี้บ่
นี่อยู่วัดดอนเฮานี่2537มันก็ออกแต่สั่นล่ะ
โอ้ยบ้านดอนจะพาเขาเจ้าเข้าไปดี
<coughs> ออกไปเด้ก็ไปถ่ายคลิปอยู่เด้
ไปแม่แอนั่นล่ะเราเป็นผู้ถือให้
แม่แอเป็นผู้เว้าให้
โอ้ก็บ่พาเขาไปดี
ซุ่มอยู่วัด
โอ้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยประเทศไทยจงเจริญ538หรือว่า
เขาเจ้าทำความสะอาดซุมื้อเลย
835นะคะพี่น้องสำหรับเลขธูปแม่ตะเคียนมือนี้วันเถาะ
แม่ต่อยยาย ยาย ไม่ออกวัดนั่นล่ะ
เพราะว่าเจตู่ก็
ทำความสะอาดเผาฟืนซุมื้อล่ะยายต่อยโอเผาอั่นปลา
มา พาพี่น้องมา
ยายต่อยได้ฟืนซุมื้อซุมื้อมื้อละล้อละล้อ
ขอนำแม่ตะเคียนเอาซุ่มให้เบิ่งคักๆ538 835ตัดเลนพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย 5885
มันมักคืออาจารย์พิธาบ่เด้
5335
เรื่องไหน
3883ค่ะพี่น้องค่ะ
พญานาคเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นก็บ่ออกมาไปเฮ็ดอยู่หั่น
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยประเทศไทย
นอน ถือศีลอยู่หั่น
สมงามคักงามแหน่แท้เลยเบิ่ง ได้ทาแป้งให้แม่แล้ว
โรงเรียนเครือข่ายกับวัดตาลที่
โอ้ย อืม
ก็คือแบบมันมาเรียนอยู่รถสมุนไพร
อืม
เรียน
อันนี้มันบ่มีอนุบาลอยู่มันมีป.1ขึ้นบ่ลูก
ก็จังว่า
มันบ่ทันพาขึ้นป.1
อ๋อ
ขึ้นป.1ก็สิเข้าบ้านเฮาพู้นตั่ว
เออมันเข้าบันดงเนาะ
อืม
เออบันดงมันเริ่มหลายแล้ว
เที่ยว่าสิได้
ของนายมันก็บ่ซื้อเนาะของนาย
เลขแต่ละโตเนาะพี่น้องเนาะแล้วเบิ่ง บัดนี้ก็มาชนกันคักบัดนี้สิบ่จัดซะบ่ข่อยงวดนี้ สิบ่จัด เป้งๆซะบ่งวดนี้แล้วเบิ่งแหน่538 835ก็แฮ่งเป็นคนมักเลขมักเบอร์อยู่แล้ว มึง พี่น้อง มาแท้แน่นอน งวดนี้แหละ ยังไงก็มา
เอาใส่เฮ็ดแต่หวีสองหวีบ่
อืม
บ่โดนดอกเราหวีข้าวเดียว
วีสามนั่นวีน้อย
บ่ คล้ายๆสองหวีเนาะมันบ่หวีใหญ่
มันก็สิเที่ยงแล้วเนาะ นะ
เข้าจังๆ
เฮ็ดมื้อละหวีสองหวีไปหั้นล่ะใครก็บ่เฮ็ด
ชุดนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ก็บ่ขาด
เนี่ยค่ะพี่น้องคะ ถึงว่ามื้อนี้ก็มาแจ้งให้ย่าเพิ่นฮู้เนาะว่าทางเบิกทรัพย์นาคีเพิ่นสิมาบวงสรวงวันที่ วันก็สิหลังวันที่20อะค่ะ พี่น้องหลังวันที่20แต่ว่าทางเจ๊ตู่ก็เลยมาผู้อยู่ใกล้เนาะก็เลยมาบอกย่าเพิ่นไว้ ว่าคำหมากคำพูหรือว่าอันใดก็ได้ก็สิประมาณหลังวันที่20สิได้นำมาถวายย่า เพิ่นสิมาพาย่าฟ้อนแอฟ้อนแอนตัวผู้ใดมาเป็นแม่ร่างมาเด้อพี่น้องมาฟ้อนร่วมกันมาฟ้อนถวายแม่ตะเคียนร่วมกันค่ะ น่าเบิกทรัพย์นาคีเพิ่นก็สิมาฟ้อน ตัวย่าเองเพิ่นก็อยากให้ใส่ชุดสีส้มฟ้อนเนาะค่ะเนาะใส่ชุดสีส้มฟ้อน ก็ลองเบิ่งพี่น้อง FC ท่านใดที่เป็นองค์เป็นร่างก็เดินทางมานำกันก็ได้ ว่ามื้อนั้นก็ YouTube ก็คือสิหลาย
ก็สิฟ้อนนำเขานั่นล่ะผู้เขามัก เลขมักเบอร์
ผู้มักก็ฟ้อนอยู่แล้วล่ะผู้มักมัก คือยังเจ๊ตู่สิได้ยินเสียงกลองบ่ได้แล้วองค์ลงทันทีแล้วพี่น้องเอ้ย สรุปตัวเลขเด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขมื้อนี้ก็คือ538หรือว่า 5335 3883 5885เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับตัวเลขมื้อนี้เนาะ แม่ตะเคียนมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักก็จังจัด <coughs> ขัดเฮาก็เลี่ยนผ่านเนาะค่ะเนาะรวยๆค่ะ พี่น้องรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อ ขอให้โชคขอให้หมาน ขอให้ปังๆ ตลอดวันตลอดปีค่ะ